สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้เรามาอัปเดตการก่อสร้างทางเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่จังหวัดบึงกาฬ ที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้เป็นการอัปเดตการก่อสร้างทางตอนที่ 2 นะครับ การเสนอครั้งนี้ก็เป็นตอนที่ 4 ความคืบหน้าเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ ขณะนี้เราเป็นการอัปเดตการก่อสร้างทางตอนที่ 2 การก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับ ตามโครงการของป้ายประกาศโครงการจะมีการก่อสร้างถนนอยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆแล้วก็จะมีการก่อสร้างอาคารประกอบของสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ก็คือพวกด่านตม.ด่านศุลกากรนะครับ เพราะว่าเป็นการก่อสร้างทางช่วงสั้นๆ ตอนที่ 2 นี้ เพราะว่าจะมีการก่อสร้างที่เรากำลังผ่านอยู่ขณะนี้ก็จะมีสะพานนะครับ สะพานจุดที่ 1 ของโครงการนะครับ ของตอนที่ 2 ที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นการเทคอนกรีตซึ่งถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คงจะปล่อยช่องที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เป็นการรอการก่อสร้างสะพานนะครับ อันนี้คือสภาพถนนผิวคอนกรีตนะครับ ข้อมูลรายละเอียด เดี๋ยวแอดมินจะลงให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ทราบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่มีความคืบหน้ามากนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็เหลือระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตร ถึงจะถึงตัวสะพานนะครับ ที่เราเห็นก็คือเป็นการก่อสร้างสะพานจุดที่ 2ของโครงการก่อสร้างตอนที่ 2การก่อสร้างก็ที่เราเห็นก็คือมีการ เทเสาสะพาน แล้วก็กำลังเท ตัวคานนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการก่อสร้าง ทางหรือเทคอนกรีต และก็อาคารประกอบคือจุดที่ จะถึงตัวสะพานนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณการก่อสร้างถนน และก็อาคารประกอบ นะครับ ที่เราเห็นเสาอยู่ตรงหน้า ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ที่เราเห็นเสา ก็คือเป็นการก่อสร้างอาคาร ขณะนี้เราก็จะเหลือระยะทางอยู่ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับถึงจะถึงจุดการก่อสร้าง สะพานมิตรภาพแห่งที่ 5เราติดตามกันต่อไปนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะครับก็เป็นทางหลวงหมายเลข 212เป็นทางหลวงที่ จุดตัด กับทางหลวงที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะครับ ซึ่งห่างจากตัว จังหวัดบึงกาฬไปทางขวามือที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ประมาณ 10 กิโลเมตร แต่ซ้ายมือก็จะมุ่งหน้าไปที่ จังหวัดหนองคายนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ ก็เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 212 นะครับ เป็นการก่อสร้างสะพานเพื่อเชื่อมกับ สะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับคือจะต้องข้ามทางหลวง 212 ที่เราเห็นรถ วิ่งอยู่ขณะนี้ครับ เหลืออีกประมาณไม่ถึงกิโลนะครับก็จะสิ้นสุดโครงการ จุดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นการก่อสร้างสะพาน ข้ามลำห้วยอีกจุดหนึ่งนะครับ หรือว่าตอนที่สองนี้มีการก่อสร้าง ข้ามลำห้วยอยู่3ที่นะครับ3ที่หรือ3จุดนะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายหรือสิ้นสุดโครงการตอนที่ 2 นะครับ โดยสรุปก็คือการก่อสร้างก็มีความคืบหน้าอยู่ที่เกือบ 50% นะครับ <laughs> คือทางคอนกรีตก็รู้สึกว่าจะเกือบ 80 หรือ 90% แล้วนะครับ แต่สภาพทางหรืออาคารก็มีการก่อสร้างถึงเสาตัวอาคารแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ